บิ่งนะลูกโอ้ยปบคู่มือกันฝนตกกันบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าลูกเอ้ย
ขึ้นเบิ่งเฮือนเจ้า เบิ่งเบิ่งไปละขึ้นพาอ้ายขึ้นอยู่
ผม ปาระกันชาชากันชากันชา
ไปไป พาอ้ายขึ้นเบิ่งอยู่
ชายวงเถอะแม่นะอันนี้ตะนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะ
อืมขึ้นเบิ่งรถลูกเอ้ย
ลงไง เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อน
อืม ขึ้นรถ อืมหันแหละลูกเอ้ยนอนกันหันแหละ
อึ๊บ อ่าเด้อ
หันเด้เข่าเพิ่นหายหันเด้
โอ้ยังบ่ได้เบิดเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ยังอยู่พี่น้องไอ้เขาเพิ่น
อืม
อ่าเด้อ
โอ้โห
นี่พี่น้อง บัดพากระจาดบัดเอามาปูเนาะ
เจ้ามันบ่มีแล้วลูกโอ้ จะไปจะให้เจ้า
<laughs> เออเด้อ น้องเอ้ยเอ้า
คอยจนหายชายตาจอยมานั่นจน
มันบ่รู้บ่นี่
บ่รู้ดอกลูกเอ้ยหักคอยนั่นแหละลูกเอ้ยขึ้นโลดลูกก็บ่เป็นหยังเป็นกันเองโลดขึ้นเบิ่งโลดอือ
โอ้ย หลังแน่ๆแท้
ขึ้นวิทย์แล้วก็กายไปหันกับพอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจับครึ่งก่อน
<laughs> เออ
ป้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม กระเติบกระตาบแล้วลูกเอ้ยยามนี้จะไปหานะจ๊ะ
จักสิว่าแนวใด พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนตกผ้าลงจนอันนั้น
เออกู
มึงเนี่ยพี่น้อง พังเลยเสียง เออ ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามเนาะเพียงเนาะช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อย วี สอง พี่น้องเลย แวะเวียนเข้ามาหาหาอีกอ่าทางครอบครัวหนึ่งเนาะเพียงเนาะอยู่ในบ้านป่ากล้วยพี่น้องเลยเนาะ เมืองจำพรพี่น้องเลยเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาเก่าพี่น้องเลย อ่าแวะเวียนเข้ามา หาทาง ครอบครัวพ่อตู้หนึ่งเนาะเพียงเนาะเฮาที่เขาบ่เคยถ่ายเพิ่นจ้าเถื่อเนาะมีแต่ทีมงานหรือว่าในช่องอ่าหมู่คู่ ที่เพิ่นถ่ายลงไปแต่เฮาสิถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ อืม สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อโดยอันนี้บ่เฮือนเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋ออยู่กับไผ
อยู่กับหลานนี่
ใช่
นี่ตื้อมานะ
เอออยู่กับหลานสองคน
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม อืมอืม นั่งอยู่ห่มนี่ก็ได้นี่นั่งอยู่นี่นายคนใด
นั่งก่อนเอาเดียว
ทำขึ้นเทิงเฮือนน่ะคือสิฮ้อนเนาะ
เอาลูก เขาจะให้ <laughs> ลูกขึ้นเบิ่งวันนอนวันอยู่จักจะเป็นได้ลูกเอ้ย
อ๋อถือว่าฮ้อนแฮงบ่
เออ โอ้ยลูกเอ้ยฝนตกกระปบบ่ได้เบิ่งว่านี่มันขาดหมดนี่
ขาดไปเลยเนาะ
เจ้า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 
ขาดไปเลย
จนบ่มีบ่อนนอนผ้าห่มก็ตากคู่มือ
อ๋อเจ้าอยู่เจ้าเจ้าอยู่นี่โดนเติบแล้วบ่
ก็ยังบ่ได้โดนลูกยังวัง กาเฮายังทันวานกานี่ค่อยมาหั่น
บ่ อ่าอันนี้ไม่ใช่คอเสือให้ครับ
เลยจบเลย
บีบขึ้นบีบขึ้น บีบมัน
เออจบเลยใช่
เออให้บักห้ำบีบก็ได้บีบขึ้นให้มันนี่เออ พอเจ้าอยู่หาก็มาอยู่บางวานก้านี่แต่แต่ก่อนเจ้าอยู่ใช่เฉพาะ
เจ้าเจ้า แต่เก่าก็อยู่บ้านเกิดนี่แหละขึ้นไปอยู่จัดชั้นลูก
ไปอยู่บ้านยังอยู่จัดชัน
อยู่จัดชั้นขึ้นไปอยู่พุ่นแล้ว
โอ้
อืมมีครอบมีครัวขึ้นไปอยู่พุ่น
เมียป้าบอกคือเนี่ยอะไร
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อเมียป้า
เจ้า
อ้าวบัดผู้นี้ได้ใช่
<coughs> พุ่นนี่ฮะล้านมันคิดฮอดพอเฒ่าแล้วมานำ
อ๋อ
อืม
กินฮอดพ่อเฒ่าเลยมาอยู่นำพ่อเฒ่า
เจ้าเจ้า
พ่อแม่เด้ พ่อแม่ได้
<coughs> พ่อแม่ก็เอาผัวแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม มาอยู่นำพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้า
เอ่ออันนี้เป็นดินไผที่เจ้าอยู่
ดินบ่ ดิน
ชาวบ้านชาวเมืองนี่บ่
ดินอายนี่นี่
ให้เอาให้อยู่บ่
บ่แหละลูกเอ้ยนี่อายนี่แหละชื่อกับมูลพ่อมูลแม่ก็
อืม
คอยมาอยู่นำอายนี่หากก็อยู่เฮือนไผเฮือนมัน
อ๋อนี่ก็คือว่าเฮือนอ้ายอีก
เจ้าเจ้า
โอ้แต่ว่า
อยู่ดินนี่แล้ว
เขาไปอยู่นำกันบ่ได้บ่
ได้กับเขามีลูกภายเลย
อ๋อมีครอบมีครัวแล้ว
เออครอบครัวไปมันยันมันบ่ถือกันละ
อ๋อโดยโดยโดย
อืมคอยแยกอยู่กันอยู่กับหลานนี่
ต่างคนต่างกัน
อยู่
มีครอบครัวแหละเฮาก็เลยอัน
เจ้าไปจากซอเขา
อ๋อไผเฮ็ดให้เฮือนนี่เจ้าบ่
อันนี้ เจ้าไปหาตัดเลยก็หาเอ้ยน้องลูกหลานแถวนี้แล้วเฮ็ดซอย
อืมช่วยกันเฮ็ด
เจ้า
อายุจักปีแล้วพอจ้ะ
โอ้ยห้าสิบปลายแล้วลูกเอ้ย
ห้าสิบปลาย
เจ้า
เป็นอะไรคือว่าได้ปลาลูกปลาเมีย
ปะฮะ บ่จัก ลูกเมียว่าพากันแยกอยู่เลยไป ถามหลานนี่ บ่ได้ผิดบ่ได้เตะบ่ได้ตีเขา
บ่
เจ้า
บ่ฮักบ่แพงกันบ่คือแยกกันอยู่
จักแล้ว
อืม
หมู่ภาวะแยกเลยแยกไปคอยก็มาอยู่นำมา
เออ มีลูกจักคนพอ
คอยเจ้าลูกสามคนผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
ผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
เจ้า
บัดลูกได้จะ
ลูก
เขาบ่ได้บอกว่าบ่ต้องแยกกันบ่ได้ว่าบ่
เขาก็บ่จักแนว่าเลยแม่ว่าแยกกันอยู่แล้วก็ เมื่อคอยก็เมื่อเฮือนหลังคอยนี่
อื
เออลูกก็เอาผู้เอาลูกเอาผัวหมดเลย
ม อืมอืม อืม เพื่อนเจ้าตะกี้อยู่น้ำลูกน้ำเมียใหญ่แต่บ่
เจ้า
ใหญ่อยู่
เจ้า
เอ้า เนาะ
บ่ได้เอาหยังนะลูกเอ้ยป้าให้ลูกมึง
ตายลูกกับเมียไปเลย
เออ ให้ลูก คอยดินรนหาเท่านี้แล้วคันใดก็เอาบ่ทันได้ยา
เออ เนาะ อืม โดยโดย อันนี้มาอยู่นี่ฮะก็มาอยู่นี่เนาะ
เจ้าบางเฮาสิ ยังบ่ทันได้บ้านนอกในบ้านนี่กาหันคอยมาลงมาหั่น
เจ้าบ่กินฮอดแม่บ่ล่ะ
คิดฮอดคือกันเที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs> เป็นจักอยู่บ่เฮาเว้า
เจ้า
จักอยู่เนาะเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่นี่
โอ้ยลูกเอ้ย บ่ได้ชงได้เซ็งเบิ่งแบบนี้แหละว่าจะเอาเข้าคือกันแล้วอืม
โอ
ให้มันเข้าอ้ยู่
บ่ได้เครื่องว่าง่ายๆใช่เนาะ
เจ้า คิดฮอดแม่เนี่ยคิดฮอดพ่อเฒ่าเนี่ยมา
อืม โดย เออ
ฝนตกอีก ปุ๊บ
มาเข้าน้ำจำปาได้ซะ
เพิ่นให้แล้ว สอบหนึ่ง
เพิ่นให้สอบหนึง
เจ้า
ยังอยู่บ่เดียน
ยังเจ้า
ยังอยู่เนาะ โอ้ มันห่างมันมันบ่คักน้ำบ่มีหลังคาอยู่นี่แหละเนาะบ่มีอัน
เจ้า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 
บนอยู่บนหลังคาแน่พี่น้องเนาะ
โอ้สาธุแล้วลูกเอ้ย
ถ้ามีหลังคาหรือว่า อ่า ผ้ากระจาดขังแอมเนี่ยจะดีนะก็คือสิไคกว่านี้
เจ้า
เออ
เขาหัวเลยลูกเอ้ยเฒ่าเลย
อืม
จนบ่มีบ้านนอน
เนาะ ถือว่านั่นแหละพี่น้องเฒ่าแล้ววัดหาอะไรแยกทางกัน
อืม เจ้า
อ่า แต่กี้คิดอยู่บ่ว่าสิได้แยกทางกันมาหยัง
โอ้ยจนลูกเคยลูกลูกเคยลูกไผก็ได้ไผสิว่าลูกเอ้ยไผสิรู้จักบัดมันอยากเป็นแล้ว
อืม
อืม
หากบ่แม่นให้กันมาเถียงกัน
บ่ถ้าชื่อโพดรถได้บอกในบ้านชื่อรถคนแถวนี้หั่น
เอ้า
เออคันว่าลูกว่าว่าพ่อนี่เออว่าพ่อนั่นตีแนวนั้นนี่บ่ถามหลานค่อยก็ได้นี่
แบบนี้ก็มีเนาะ อื
อืม
ม
หมู่ว่า แยกกันอยู่เออแยกก็แยกว่า
เขามันเบื่อกันบ่คือในไรเนาะ
คือในนั้นละวะ หากว่าค่อยก็สิปรับใหม่ใช้โทษเขาบ่บ่
บ่เนาะ
อืมไปด้วยความม่วนชื่นและยาก
โอ
เออ้ ความสุขเฮาฮู้ชุกฮู้ชนถ้าได้จนได้ลูกได้เต้าได้ ลูกได้หลานสิเพิ่งพายก็มาเบิ่งลูกหลานเขาเฮา
อืม
หมู่พายแยกแยกจำเป็นลูกเอ้ย
ได้ยังให้ชูหลานกินมื้อนี้
มานี่ฮะ เอากูลูกมาหุงนี่ไปเอานำเพิ่นอยู่พุ่นยังบ่ทันตำซ้ำ
อื
มาหุงหน่วยนึง
ม เจ้าเฮ็ดนาน้ำไผเจ้ามาบัดแม่
ไฟนี่ ยังบ่ได้เฮ็ดนาได้ลูก
บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่แต่เก่าอันเฮ็ดน้ำเอ้ย
โอ้ปีนี้มาแล้วยังบ่ได้ตั้งรากยัง
เออ ยังเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้
ปีกายนี่ค่อยเฮ็ดน้ำเอ้ยปีนี้ยังบ่ทันตั้งหลักเลยอยู่ไปแบบนี้เลยลูกกระตือกระเตอเฮือนจะอยู่ก็บ่มีฮะ
อืม โอ
ก็วังก็เว
้ แต่ว่าเฮายังบ่มีอัน
ขึ้น
บนอยู่บนเช่าแล้วก็ยังบ่อ่าเป็นดักเป็นฐานเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
ก็เลยอยากอันนั้นแน่พี่น้องเว้ย
แม่น
เออ ก็คือคือในเฮือนนั่นว่าอัน ถ้าผู้หญิงกลับมานี่ ขึ้นอยู่น้ำเฮือนอันเก่าเฮือนเข้าบ่ได้แม่นอะไรบ่
เจ้า
ถ้าผู้ชายนี่อยู่ไร่
ได้ผิดฮีตอีกลูกเอ้ยของเฮามือเฮือนผัวเลยพ่อแม่เฮาลาหมดเลยเด้อ
โอ้ โอ้ โอ
เออคัน้เจ้ามีงัวมีควาย ให้เขาหันเขาจำคืนทันได้
อืม
นั่นเด้อทางมาคอยเราถึงนี่เด้อ
อืม
บ่คือทางเราลุ่มได้ลูกเอ้ย
โดยโดย
คันเฮาผู้ชายนี่บ่เป็นหยัง
ลานนี่ก็มาอยู่น้ำตั้งแต่
เจ้า
มาแรกๆเลยบ่
เจ้า
โอ้
คันคิดฮอดพ่อแม่ก็ ชวนพ่อเฒ่าไปนี่ก็เฮือบ่ได้ไกลดอกบ้านนุ่นคายนี่แม่เขาเอาผัวหั่น
อ๋อ
อืมเวลาคิดฮอดก็ไปบางทีนอนคืนนึง สองคืนก็มา
มาหาพ่อเฒ่าคือเก่า
เจ้า
หากบ่แม่นอัน แม่นี่ออกมาแล้วแต่บ้านที่เจ้ามานี่เนาะจัดสรรนี่ออกมาแล้วเนาะ
เจ้า เจ้า
อืม ลูกเต้ามาเยี่ยมอยู่แล้วว่า
บ่ได้ลูก
บ่มาบ่
บ่
เอ้า
บ่มีรถมีรางรู้ว่าสิเอาไปได้ บ่มีรถรางจะไปย่างก็ พัดผู้เดียวบ่หันย่างอีกคู่มือนี่เขาพัดบ่ย่างหั่นเด้
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
อืมมันยากตอนนั้นลูกเอ้ย
อืม
เขาเขามาอยู่ช่วงนั้นฮะลูกจุลานชำนี่ฮะ
เลย
มาลานก็ฮะ
โอ
อืม้ เขามานำรถไทยเขาไปแกงกอกเขาก็มา
อืม
อยู่สิบมื้อเช้ามื้อเขาก็มา
อืม
ช่วงนี้ฝนตกแห้งโอ้ยแห้งไปบ่ได้แล้วลูกเอ้ย
อืมอืมอืม
อืม หากระเช้ามื้อนี้แหละคักแน่คันบอกข่อยกูมือตบ บ่ห่มบ่เห่มกับเป็นแถวเลยตาคู่มือ
เอ้าสมมุติลูกหลานมามาเยี่ยมมาหยังเพิ่นพักเช่าอยู่ใช่
นอนอยู่นี่แหละ
อยู่เฮือนนี้
เออก็ให้ลูกขึ้นเบิ่งก่อนบ่ได้เว้าหยังก็ให้ลูกขึ้นไปเบิ่งให้แน่โอ้ยลำบากลำบนลูกเอ้ย
เออ อืม
จนน้ำตาโอ้ย นอนจนบ่อยากหลับลูกเอ้ยกลางคืนเนี่ย
อืม
ทรมาน
คือว่า
อืมขึ้นเบิ่งโลด
ว่าชุดๆแหละเนาะ
เจ้า
ในอันอ่าครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ทางทีมงานเขามาพบพ้อหรือว่ามาเห็นกะเพิ่นกะหากะอ่าชดช่วยเขามาสอบหนึงบ่
เจ้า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 
อ่าพอได้ให้ประตูเพิ่นหนึ่งกิน
คันบ่หาขุดจิลาลูกก็คือมือได้มื้อละเช้าได้สิบปลายซื้อข้าวโลในหานนี่เด้หานพรชัยนี่
โอ
เออซื้ออะไรโลสิบห้าพัน
้ อื
เออใครแต่เพิ่นมาให้หันสอบหนึ่งข้าวเท่าเดี๋ยวนี้
ม โอ้ ซื้ออันเป็นโดเป็นปองเงาเขากะ
เจ้าโลหนึ่งโลหนึ่งสิบห้าพัน
เฮา
คันเขาซื้ออยู่ในเมืองน่ะบ่ได้แพง
อืม
เออนี่เขามาขายเขาโลหนึ่งสิบห้าพัน
อืม เพราะว่า อ่าคำสิหาได้ซื้อหลายหรือว่าซื้อเป็นโศบเป็นหยังนี่ก็
โอ้ยลูก
อ่ามันบ่พอเนาะ
บ่พอแล้วลูกจักสิหาซื้อหยังเลย
บ่พอแล้ว
จักสิขายหยัง ซื้อเป็นปอกเอา
แปลกแต่ว่าแบบว่าอ่าบ่ได้ผิดเถียงกันนะ
บ่ถามรถ
อ่าแยกทางกันนี่แหละ
เออเอ้ยน้องแท่นี้ถามรถว่ายันว่าพ่อใหญ่ว่าเอาแนวนั้นแนวนี้
เอ อ
ถามรถ ตีเขา ทำตีเฮาคือเก่าอะไรเขาก็เจ็บคือกันจักสิเพชรหยังยาเขา
อืม
ไปด้วย มัน <coughs> ม่วนชื่นเลยยาคำว่าม่วนชื่นแล้วบ่ได้เจ็บบ่ได้เลวเนาะ
อืม
โอ้แยกกันอยู่กันแยก จนได้เหือนได้นะอยู่พุ่นกับลูกเอ้ย
อืม
เขาแบ่งให้กับช่องอีกตา ก็ปะให้ลูก
เอาอันอันแบ่งกับเมียเจ้าอันบ่
เออละพักรัดแบ่งให้เด้
อ๋อภาครัฐเพิ่นแบ่งให้ไว้เฮ็ดบ่
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
อ๋อ
ก็บัดเขาลูกเมียพากันแยกแล้วค่อยก็บ่เอาหยังนะให้ลูกเอาไว้ให้ลูกอีกแพงลูกอื้อ
ไว้ให้ลูกเฮ็ดกินต่อเนาะ โอ
ยันบ่ได้ช้ำเฮานะลูกเอ้ย
้ โดยโดย
ข้อยก็อยู่ตามชีวิตข้อยยาหักลานื
อ ม
คิดสงสารเลย มาอยู่นำ
อืมอืมอืม
อืม
เป็นน้ำเป็นหยังได้จ้ะประตูใช่อยู่ใช่
บ่มีดอกขอนำเพิ่นเลย
โอ้อันนี้เป็นไรเพิ่นบ่
เจ้า
ปั๊มน้ำเพิ่นบ่
เออเดือนหนึ่งสิบพันลูก
เสียเงินนำเพิ่นบ่
เจ้า
โอ้เสียเงินรวมกัน
อ๋อ บางทีลูกพอพุ่นแล้วไปตักพุ่นน้ำช้างอยู่พุ่น
อืม
บางทีกันมันขมังลายกับคอคอน้ำเข้าก็หาตักคือกัน
โอ้ไปน้ำกินน้ำหยังได้ใช่บ่
น้ำกินบ่ก็พุ่นแล้วลูกน้ำช้างอยู่พุ่นหมดเลย
แม่น
อยู่ห้วยพุ่นไปตักมาอยู่พุ่นแล้ว
โอ้ โดยโดย
บ่มีเลย
อืม ยันว่าอัน แบบว่าเราซื้อน้ำกินเป็นตุกเป็นหยังแล้วแหล้วเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ยแห่งสิซื้อกินข้าวก็บ่มีนี่ถามเบาจอยพุ่นนั่นดอกโอ้ยคอยจนให้ใช้ข้าวนี่นี่
อืม
ช่วงฝนตกหั่น คอยจนห้องให้ใช่แล้ว อันใดเจ้าสิไปซื้อน้ำกินอันใดสิซื้อข้าวลูกเอ้ยสิตายแล้วหั่น
โอ
โอ้้
โดย
แห่งไกลเลย เวลาบ่มีกับพุ่นแล้วไปตักอยู่พุ่นแล้วเวลามันมืดอยู่ห้วยพุ่น ป่าลาที่ไปตัก
หลักๆแล้วเราเวียกงานเราแถวนี้เราหาเฮ็ดหยังอันแบบว่าพอได้เลี้ยงตัวเองหั้นนะ แถวนี้แถวหมู่บ้าน
จัก ลูกเอ้ย มีแต่บ่ได้เฮ็ดอิหยังมีแต่หาขุดจิลาบ่ อันนั้นอันนี้คันเจ้าบ่มีจักมีหยังก็ มีจักก็คือเก่าเจ้าบ่มีไม้มีตอกฮะ
โอ้คำว่าสิเฮ็ดทานเฮ็ดหยังนี่เนาะ
เออ เจ้าเจ้าเออรถไถเจ้าก็บ่มีเจ้าสิแบกนั่นได้เป็นลูกมันก็หนักเออ้
โอ
คันบ่พอได้อยู่บ่ว่าดอกว่าบ่ได้ฮะ คันเฮามีทุนมีฮอนเฮามีรถมีรางคือเขาฮะ
อืม
พอได้ใช้ซออยู่
อืม
ก็หันก็มีแต่หาขุดจิลาบ่จิขุดนั่นขุดนี่
อืม โดย
มันยากลูกเอ้ย
ยากเนาะ
อืม เออทานเนี่ยเช้าหาคันเอาไปส่งอยู่เก่งกอกอยู่เมืองอ่ะ
อื
พอได้
ม อันนี้ก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเฮ็ดทานก็มันบ่แม่นไม้ตัวเองน่ะเฮ็ดเอาไม้หมู่หมู่ก็ให้อีก
เจ้าเจ้าโอ้โอ้ยมีเรื่องอีกลูกเอ้ย
มีเรื่องอีก
อืมเขาเชื่อพอซอกภาษีจะไปหาลักเอากับปุ้ย เฮาบ่มีก็อยู่ซะคอยเว้านั่นนั้นให้มันชุดจ้ะลูกเอ้ย
เจ้านั่นเกิดกับบ้านนี้บ้านเกิดโดยตรงนะให้นาตะกร้าทั้งนี้ได้
เจ้าเจ้าเจ้า มีคือกัน
มีอยู่เนาะ
เออมีหัดโคกก็ยังบ่ได้เช้าได้เชอะลูกเอ้ยแห่ง
อ๋อยังเป็นป่าไม้อยู่เนาะ
เจ้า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 มี ดินฮะ
อื
พอได้อยู่
ม แต่ว่ามันมันไกลบ่บ่
ก็บ่ได้ไกลแล้วนี่ภาคห้วยนี่ขึ้นนู่น
แสดงว่ายังได้อยู่จะสำเฮ็ดทานเฮ็ดหยัง
เจ้า เจ้าพอได้อยู่ดำ
อ๋อ
ทำครอบครัวคอยกับอายคอยนี่พอคุ้มอยู่ลูกเอ้ยคันมีทุนหอนเฮาสมมุติว่าหาจ้างรถดุดดิดหั้นนะ
อ๋อ
พอได้อยู่ลูกเอ้ย
อืม บ่ได้คิดว่าอันสิได้ป้าลูกป้าเมียแน่เนาะจัง้บ่ได้เฮ็ด
โอ ยลูกเอ้ยไผสิเคยเลย
สร้างอยู่พี่เนาะ
อือไผ
เมื่อสร้างอยู่พุ่นรถ
อันนั้น อืม
มันรถหาเสีย
อืม
บั้นปลายมันบ่ฮู้เลย
อืม บัดมันจะเป็นแหละคราวเดียวลูกเอ้ยบ่ยาก คันเฮาบ่ตายจากกันเพิ่นจังรู้จักว่าเออเป็นครอบเป็นครัว
อืม
เออชีวิตเฮา
เนาะ
หากก็อยู่ไปดิ้นรนแบบนี้แหละลูกบ่ได้ก็ สิจักสิได้พาหลานไปหานั่นหานี่นี่แหละซอก
บ่
เจ้า ทางเขาบ่จ้อยกับเรามาบางทีมาหาขุดจิรอบ่ได้อยู่ดอก
เออ อืม
ช่วงฝนตกนี่แหละอยู่
อืม
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็จนบ่ได้เฮ็ดนำเขา
โอ
อือ้บ่มีเงินมีทองน่ะอยู่
อยู่ไปเนาะ
อือเชิมชามชีวิต หมู่เฮ็ดแซวๆแล้วหมู่เฮ็ดบ่เฮ็ด
บ่จักความมันนั่นพี่น้อง
เออ
จักความสิว่า
บ่จักความสิเว้าลูกเอ้ยมืดตึ๊บเอาซิ
อืม มักหลาบ่อยากเข้าโรงเรียนบ่
หมด
ฮะ
เว้าดูเว้าแล้วครับ
มีลูกจักคนเพิ่นคือว่าปล่อยมาให้มานำเจ้า
ลูกสาวฮะ
แม่
ลูกสาวหันได้สาม
สามคน
เจ้า
โอ้ แต่มาอยู่นำเจ้าผู้หนึ่งเนี่ยยังเหลือสองอยู่นำเพิ่นน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ สิอาศัยผู้นี้แหละเบิ่งเจ้าเนาะบัดเฒ่าเนาะ
เจ้า อืมสาธุแล้วลูกเอ้ยอืม
คำเขาสิอยู่ฮอดเนาะ
ฮอดแล้วลูกเอ้ย ผัดมันไกลอยู่ผู้นั้นผัดยังน้อยสิเที่ยวลงไปหาแม่อยู่พี่บ่หันไปเลย อยู่ไกลเดี๋ยวนี้ใครแน่ว่าความห่วยหน่อยหนึ่งก็คือเห็นแล้วบ้านโนนคายนี่ปะโล อืม
อืม
เวลาเว้นมื้อใดคิดฮอดก็ไป
อืม
อืมไปนอนมื้อนั้นก็ช่องคืน
อืม
มาวานนี้
โดย พาส่วนหลายคนหลายเนาะในหมู่บ้านมันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่ามันบ่มีแนวเฮ็ดแต่ตัดอ้อยกลมันเสียหญ้าหมอกหญ้ามันก็บ่มีดอกแถวนี้เขาบ่ได้ปลูกบ่
เจ้า บ่ได้ลูกมีแต่เขาปลูกวิก
โอ
เออบ่ว่าดอกวิกก็เขาจ้างคือกันเวลาฮอดจ้างนี่ก็หมดช่วงแล้ว
้ มันมันเบิดอ่าฤดูมันน่ะเนาะเบิดยามมันน่ะเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า อืมเขาใช้ปุ๋ยก็ใช้หมดแล้ว
โอ
คันหมอ้ก็พอมีคือกันเออ
อืม เบิ้งเขาจะขึ้นเบิ้งเฮือนเจ้า
ขึ้นรถลูกขึ้นเบิ่งรถให้เบิ่งให้เบิ่งนะลูกโอ้ยปบคู่มือกันฝนตกกันบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าลูกเอ้ย
ขึ้นเบิ้งเฮือนเจ้า มามาไปละขึ้นพาไอ้ขึ้นอยู่
ผม ปาระกันชาชากันชากันชา
ไปไป พาไอ้ขึ้นเบิ้งอยู่
ชายวงเถอะแม่นะอันนี้ตะนั่นน่ะ
อ่ะ เอาไง
อืมขึ้นเบิ่งรถลูกเอ้ย
เดี๋ยวขึ้นเบิ้งก่อน
อืม ขึ้นรถ อืมหันแหละลูกเอ้ยนอนกันหันแหละ
อึ๊บ อ่าเด้อ
หันเด้เข่าเพิ่นหายหันเด้
โอ้ยังไม่ได้เบิดเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ยังอยู่พี่น้องไอ้เขาเพิ่น
อืม โอ้โห
นี่พี่น้อง บัดพากระจาดบัดเอามาปูเนาะ
เจ้ามันบ่มีแล้วลูกโอ้ จะไปจะให้เจ้า
เออ น้องเอ้ยเอ้า
คอยจนหายชายตาจอยเมื่อนั้นจน
มันบ่รู้บ่นี่
บ่ลูกดอกลูกเอ้ยหักคอยนั่นแหละลูกเอ้ยขึ้นโลดลูกก็บ่เป็นหยังเป็นกันเองโลดขึ้นเบิ่งโลดอือ
โอ้ย หลังแน่ๆแท้
ขึ้นวิทย์แล้วก็กายไปหันกับพอ
โอ้พี่น้องจับครึ่งก่อน
<laughs> เออ
ป้าเตอพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม กระเติบกระตาบแล้วลูกเอ้ยยามนี้จะไปหานะจ๊ะ
จักสิว่าแนวใด พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนตกผ้าลงจนอันนั้น
ครับโอ้
มึงเนี่ยพี่น้อง พังเลยเสียง เออ อืม หมออันหนึ่งถ้วยใบหนึ่งพี่น้องเนาะ มันอยู่บนเช้า ปานอนระวังกิ้งตกแน่นอน
เอาโอ้ยนอนกับบ่หลับเลยลูกเอ้ยยานลานตกฮะนะโอ้ย
<laughs>
ลูกเอ้ย
เออ
นอนพัดนอนไปซ้ำลูกหลานก็
โอ้ คำมันแห้งแม่นปบลงไปอยู่เพื่อนอ้ายได้เนาะ
โอ้ยโอ้ลูกเอ้ยบ่แห้งกระปบเลยลูกเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย โพดโพงโมกแตงพี่น้องเนาะ
อือ อย่างจนเบิ่งว่ามันจะเอาไปแล้วคันฝนตกแห้งๆลมมือแห้งๆก็เป็นชั่วโมงมื้อนั้นแห้งบ่บ่ย่างลูกเอ้ย
โอ้คำลมแห้งนี่แม่นมันอยากไปเบิดเลยนี่เนาะ
เจ้าด้วยก็ มันบ่เฮิง
โอ
กกไม้บ่ให้เว้าแล้วมันกกวิกกกหยังแถวนั้นบ่ต
้ เขาเพิ่นซื้อมาให้มื้อนั้นพี่น้อง
เป็นลาวเลย อืม
น้องบ่กล้าย่างไปยามมันหัก อืม
ความลำบากลำบนลูกเอ้ยนี่เนาะ
อืม เปื้อนนวดพี่น้อง ถือว่า
เออเอา
เติบหนึ่ง พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสุดๆอีกในครอบครัวหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย ที่ว่า ลำบาก เขาขัดแดงแกงกัดเหมาะอาศัยกินน้ำเอื้อน้ำนองชาวบ้าน อ่าบั้นปลาย ชีวิตนะก็บ่ฮู้ว่า
โอ้ยคนตาเรียนติดไอ้โอมนอนกะนั่งตาย
อ่าสิมีหยังเกิดขึ้นเนาะไผก็บ่ฮู้จักหยัง แล้วก็เฮาก็
này là cháu tạm mấy mươiครับlên lên
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แต่ละครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่านั่นอยู่พี่น้องหายใจผืดอยู่แบบนี้ อืม น้ำนี่แม่นไปขอใช้น้ำเพิ่นหันเดือนหนึ่งสิบพันติ มันเป็นห้องไผห้องอัน
เจ้า
ห้องรัฐบ่
เจ้าเจ้า
ห้องรัฐแต่เพิ่นให้เสียค่าไฟนำกันบ่
เขาเขาเฮ็ดก้อนพอคอยมานำหลังใน เขาจุลูกหลานคอยในเชียร์เดือนละสิบพันเดือนละสิบพัน
อ๋อ
อืม อืมเดือนหนึ่งสิบพัน
อืม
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 บ่บ่ฮอดเดือนนะยังเป็นเดือนแล้วเขาเอาเดือนละสิบพันนะ
โอ้
อืม
บัดนั้นได้ซะตะกี้เพิ่นทางแบบนั้นให้บ่
อันนั้น
ทางเงินโยกให้บ่
บ่จักถามจุนี้คอยบ่จักได้ลูกเอ้ย
เจ้าหักมาเนาะ
เจ้าจุตากิยาบ่
โอ
อื้ม
ของเฮียเกียร์เฮ็ดตะกี้พุทธ
เจ้าเจ้าเจ้า
เว้าง่ายๆว่ามันเป็นของส่วนรวมเลยมันรักษาไว้บ่ได้เนาะ
เจ้า
อ่าไปเป็นของเฮือนไผเฮือนมันอ่า
เจ้า
ดูแลเฮือนไผเฮือนมัน เลยนะ อืม เฮ็ดวางแผนในไรสัพตุแบบบัดนี้ต่อไป คิดว่าในไรบัด
โอ้ลูกไปจากวางแผนจะวางแผนใดฮะชื่อชื่อนี่เขาว่า เฒ่าเอ้ยชื่อพาเวียดพายาหนะแปดสิบเก้าสิบบ่มีจักสิขายยังให้ฮอดแสนนั่นลูกค่อยงง ค่อยจนหมดตึบเออบ่ว่าพม่าดอกเพิ่นให้ข้าวก็จะทุค่อยว่าชอบหนึงก็ให้เขาบุญให้เขายืนอิงตามเขาอยากช่วยว่าคันเขาคิดเห็นเฮาก็จะทุแล้วคันเขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้อยู่
อืม อืมอืม อืม
บ่ได้ประมาทเพิ่นดอก แล้วแต่เขาคันเขาคิดสงสารเฮา อืม
ผ้านี่ผ้านี่มุงก็แต่เจ้ามาพุ่นเนาะ
เจ้าตัวนี้นะ
มันถึกเลดถึกหยังมันตากฝนตากหยังมันก็ขาดแหละเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ยอืม โอ้ยของเวียดได้ง่ายบอกว่าจีกมันละ
อืม อืม มัน ถ้าเป็นตัวขาวนี่สิทนอยู่
ทนอยู่กับมันบางเวลาฝนตกมันก็หัวคือกันลูกเอ้ย
บ่
เออบ่อยู่เด้อบ่แพ้ตัวนี้ครับมั้นบ่หึงอะนะ
โอ
อืมตัวเขียวนี่ตัวขาวก็มันบางโอ้ย
อ๋อ
พอใช้ซื่อๆเวลานอนกลางเว้นนะ
อืมอืมอืม
เวลาเฮาพักผ่อนเนาะอ่า เขาว่าจะได้เท่าเอ้ยว่าจักสิขายยัง
อืม
คันมีงัวมีควายมีเป็ดมีไก่คือหมูแค่นี้ว่าสิ ดำพานี่ก็จุบอยู่ดอกคันว่ามีเป็ดมีไก่เฮาขายฮะ
เป็ดไผชาน
เป็ดลูกหลานแถวนี้แหละ
หยัง โอ
อืม้
โตเท่าไรเพิ่นขายซั่น
ทำนี่ฮะ เป็ดแสนพุ่นนะลูกยาก
บ่ โอ
อืม้ นั้นหลานก็โอ้พ่อเอ้ยอยากได้เป็ดได้ไปจ้างมีเงินจะเอายังชื่อเลี้ยงมัน
<laughs>
ชูๆนี่แหละลูกเอ้ยตนายันว่าเฮามีชื่อเลี้ยงเอา
เนาะ เนาะมีแต่ว่าฝากนำผู้รักผู้ใหญ่ให้ได้พี่น้องเนาะเบิ่ง
เจ้า อืม
อ่านั่นคือจะชดช่วยเพิ่นพี่น้องเนาะ
เจ้า สาธุแล้วลูกเอ้ยอืม
หรือว่าว่าเพิ่นเบิ่งเห็นมองเห็นก็
อืม
อ่าชดช่วยทางอัน
คันอืม
ครอบครัวประตูนี่แน่พี่น้องเนาะ
เจ้า
มาเยี่ยมมายามเบิ่งหลายๆคนอ่ามาเป็นกำลังใจให้
อืม เจ้าเจ้า
อ่า มาเบิ่ง ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเห็นอะไรอย่างบ่ได้แค่ก็ ให้เพิ่นไล่ชาอันแนวมุงเฮือนเพิ่นนี่แหละพอมันนั่นน่ะ
สาธุโอ้ยลูกเอ้ยจะถูกแล้ว
พอได้อันนั้นได้จักผ้ากระจาดจักสามแผ่นนี่ก็ยังดีนะเนาะประตูเนาะ
อืม โอ้โห ลูกเอ้ยจะถูกแล้ว
อ่าผ้ากระจาดแล้วก็สังกะสีมุงให้เพิ่นนี่
โอ้
ใครอยู่ได้พี่น้องพอมันสิบ่
บ้านเมืองเขาหลุดนอนโตเราบ่ได้นอนหุบผาหุบแพพาลาน <coughs> เข้าตารางนี่แหละ
บ่
อือ
โอ
ดัง้ไผ่ดังพื้นบัด มันสิเอื่อนแล้วก็เจ้าสินอนได้แต่มันเปียกหมดฮะ โอ้ยอยากให้มือมามือพ้นนั่นเลยลูกเอ้ยขอจน
อืม มือฝนตกเบิดมือเป็นบ่
อ้าวโก ยอือ
โอ้
บ่บ่ได้ในได้ช่วยนี่ช่วยเฮือนได้บ่หรือในได้เด็ก
อืม
โอ้ยอันเนี้ย
มันก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้อันอันนี้ก็ได้
อาเมื่อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเบิ่งอ่าว่าสิเป็นอะไร
ยัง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 บ่บ่บ่ทันรู้จักแม่นบ่
โดยโดย เข้ามาอัปเดตให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
โอ้ย
อ๋อมีแต่ว่าฝากนำผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละพี่น้องเนาะให้อ่าแนมเห็นทางครอบครัวประตูเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ
เจ้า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 อือ เจ้า
ที่ว่าที่ว่าเพิ่นอยากไล่เดี๋ยวนี้ก็คือว่า
ติดตามอืม
อ่าแนวมุงนี่แหละ
เจ้า
เพราะมันบ่ฮู้ว่าพี่น้องเนาะ
โอ้ยนี่บ่มีบนอยู่นี่
เออแนวมุงนี่แหละ
อืม
อืมจุดจุดหนักตัวนี้แล้วลูกเอ้ย
คัน ไม้
มันชื่อตันที่เอาเข้ามาก็ได้
ดอกตอกลืมคือเดี๋ยวนี้คันมีในมุงนี่ใครมันบ่บ่ควร
เออ
ก็แค่นี้เนาะ
อืม
อันนี้ อันนี้อย่าง
อันนี้คันลมแห้งคือมันนานหรอกโว้ย
ถ้าเพิ่นชื่อแนวมุงเนี่ยยังให้ในมุงเองได้อยู่หรอวะ
ได
เออได้อยู่ดอกลูกเอ้ยอื้มอืม
โอ เนาะ
เฮ็ดเฮือนก็ได้คันมีไม้มีตอกคันช่วยๆได้เลยคนในบ้าน
อืม
อืม
นี่ช่วย
อืมเฮาก็ขอเอาเอ้ยน้องแค่นี้ลูกหลานเขาเฮ็ดซอยดอกลูกเอ้ยบ่ยากดอก
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
แนวนั้นเฮ็ดเองก็ได้ดอก
อืม
โอ้
มันบ่มี
หาซะซั่นก็ประมาณนี้เด้อจ้ะประตูเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าลูกเอ้ยเออ
อ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเฮาสิอ่ามาเยี่ยมมายามใหม่อ่ะสบายดี
สาธุ เจ้าเจ้าสาธุ
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง เอาขอ